สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้มีแกงไอ้หยังวะ <laughs> แกงอ่อมกึ๋นไก่จ้ะ น้ำข้นข้นใส่อันข้าวคั่วหลาย กับข้าวสวยจ้ะ มื้อนี้ง่ายๆ อาหาร กินง่ายๆ นำกันเด้อจ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์ <laughs> กดติดตามนำเด้อจ้า เพื่อได้เป็นกำลังใจได้สร้างคลิปต่อไป มาเด้อ มาร่วมกินนำกันจ้ะ จุดจวดเลิศมื้อนี้ ข้นๆ น้ำข้นๆ กินคนเดียวลูกสาวหล่า มันนั่งเล่น ผักใส่ ผักกะบ่มีหยังหลาย มีหอม มีบักบวบ ใส่เห็ดพร้อมจ้ะ เห็ดนางฟ้า คืออยากเห็ดนางฟ้านะ มันน่ากิน เป็นเคียงๆ น้ำเหนียวตุ้ยๆ ข้อยก็ใส่หลายๆ ข้าวคั่ว เพราะว่ามันหอมตับ คั่วใหม่ๆ นะ ยำกึบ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 เลย ลูกเต้ากินข้าวแล้ว เฮ็ดข้าวผัดให้กิน น้ำเหนียวตุ้ยตุ้ยเลย หอมกว่าๆ คัก แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคือเก่า พวกเจ้าอย่านั่งกินข้าวเนาะ ข้าวแลง กินข้าวแลงได้เนี่ย ข้าวแลงอยู่สเปนจ้ะ แกงอ่อมกะบ่มีอันผักอีตู่ดอกจ้ะ ปลูกกะบ่ขึ้น ตักซดใส่ซดใส่โลด คำใหญ่ ไปตลาดได้กึ๋นไก่กับตับมาอย่างละกล่อง แล้วสิกินหยังเว้ย กับแต่ละมื้อ คิดหาแต่ คิดนึกหาแนวกิน สิเฮ็ดหยังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้อ กินแต่ตำบักหุ่งหลายกะเบื่อ ไข่มุก ดาวน้องไปเลยลูก น้องเล่นถังขยะแล้วน่ะ ดาวน้องเล่นถังขยะแล้ว ดาว น้องเล่นถังขยะลูก มากินข้าวก่อนลูก น้องเสร็จแล้ว ฮอดเวลาเพิ่นนอนแล้วจ้ะ เลยอยากกินงอแงแหน่ ก็เลยบ่เอามานั่งหน้ากล้องนำ ผักกะหวานหวาน ผักใหม่ แซ่บแซ่บ ทั้งกินทั้งห่วง ห่วงลูก <laughs> ย้านลูกไห้ไหม คิดนำ ข่อยละ ข่อยมักมักกึ๋นไก่ กึ๋นกับตับ แข้วดีๆ หยำกึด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 ดีดี ฟ้าวกินเว้าหลายบ่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาบ่มี เดี๋ยวสิดูบ่งามนะจ๊ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน ข้าวเต็มปากสิหยำฟงจักๆ อีกละ